มาได้ไงเนี่ย มานานแล้ว อันนี้มันแอปที่มันออกในข่าวนี่จริงเหรอระวังโดนหลอกในข่าวเอาโหคิดมาก
ฮัลโหลลูก
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่สบายดีไหมคะ
มาดีลูกดาโทรมามีอะไรหรือเปล่า
คือว่าหนูกับเพื่อนจะเปิดธุรกิจกันนะคะ แล้วแบบว่ามันต้องมีเงินลงทุนแม่พอมีสัก10,000ไหมคะ
10,000เหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่รีบโอนให้
ขอบคุณนะคะหนูรักแม่ที่สุดเลย
จ้ะ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงพยาบาลหฤทัยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณใช่ญาติของคุณเกวลินหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นลูกของคุณเกวลินค่ะ
คุณเกวลินมีอาการเครียดสะสมนะคะ ตอนนี้แอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
จริงเหรอคะเดี๋ยวฉันจะรีบไปที่โรงพยาบาลนะคะ แม่คะคุณหมอบอกว่าแม่มีภาวะเครียดสะสมคุณแม่เครียดเรื่องอะไรคะบอกหนูได้เสมอเลยนะ
ที่จริงแล้วแม่ก็ไม่ได้ยืมเงินเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะลูก โดนตามหนี้ทุกวัน แต่ก็ไม่ได้กล้าบอกอะไร กลัวลูกจะเครียดแทน แล้วตอนนี้ธุรกิจของลูกเป็นยังไงบ้างอะ
ข่าวต่อไปเตือนภัยถึงผู้ที่เล่นแอปเลเวอร์ ตอนนี้มีผู้ถูกโกงเงินหลายราย จากบัญชีรายชื่อธันวา จำนวนเงินตอนนี้สูงถึง100,000 บาท หากใครพบเจอให้แจ้งตำรวจโดยเร็ว
คุณแม่คะหนูขอโทษจริงๆนะคะ เงินนั้นหนูคงเอาคืนมาให้แม่ไม่ได้แล้วค่ะ พอดีหนูเอาไปให้คนคนหนึ่งที่หนูรู้จักในแอปหาคู่ค่ะ เขาหลอกหนูไปแล้วอะแม่
ไม่เป็นไร เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เดี๋ยวไปแจ้งความกัน
ขอบคุณนะคะ